มาแล้วละครใหม่ช่องเจ็ดละครที่ทุกคนรอคอยกับการกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้งในรอบหลายปีของนางเอกตลอดกาลกบสุวนันท์พร้อมกับนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคนเลยก็ไปอ่านข่าวจากแอดเกียนแอดมินจากทางช่องเจ็ด บาดแผลในอดีตเปลี่ยนให้เธอเป็นเพลิง เพลิงแค้นชิงชังเพลิงรักสุดหัวใจเพลิงกินรีนางเอกตลอดกาลกบสุวนันท์ปะทะพระนางสายดราม่าแบงค์อาทิตย์พระพายลมิดา พร้อมประชันหนุ่มศรรามฟุกเกิกพลร่วมด้วยโมอามินาคาวเดียจักรพันธ์และจอยชนทิชาแอดเกียน ก็สมการรอคอยสำหรับการกลับมาทวงบัลลังก์นางเอกตลอดกาลของนางเอกมากฝีมือกบสุวนันท์ที่หน้าจอช่องเจ็ด แถมละครเรื่องนี้เธอยังได้กลับมาร่วมงานกับพระเอกคู่ขวัญอย่างหนุ่มศรรามด้วย เรื่องล่าสุดที่คู่นี้เล่นด้วยกันที่ช่องเจ็ดก็คือเรื่องน้ำซ้อทรายนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นผลงานที่หนุ่มศรรามเล่นกับช่องเจ็ดเรื่องล่าสุดนะคะก็คือเรื่องพายสังคีต และเรื่องนี้ก็ยังมีนักแสดงอิสระที่ไม่เคยร่วมงานกับช่องเจ็ดมาก่อนถ้าเราจะไม่ผิดนะก็คือฟุกเกิกพล ซึ่งละครเรื่องเพลิงกินรีก็ถือเป็นละครเรื่องแรกที่เขาเล่นกับช่องเจ็ด แล้วก็ยังมีคู่พระนางสายดราม่าก็คือแบงค์อาทิตย์กับพระพายลมิดาซึ่งเมื่อวานเราก็เพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับคู่นี้ไปว่าเขาเนี่ยกำลังจะมีละครคู่กันซึ่งข้อมูลก็นำมาจากเพจลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงซึ่งเราบอกแล้วว่าเพจนี้เนี่ยแม่นตลอดไม่เคยมั่วเลยและเปิดโผมาก็เป็นคู่นี้จริงๆด้วย ในที่สุดก็รู้สักทีว่าใครรับบทเป็นลูกสาวของกินนารีหลังจากที่ทำคลิปลุ้นมาหลายคลิปแล้วเปิดโผมาเป็นพระพายลมิดาก็เหมาะสมดีแล้วเรื่องนี้ก็ยังมีนักแสดงอิสระมาร่วมงานอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคาวเดียจักรพันธ์และจอยชนทิชาเรื่องนี้ก็ผลิตโดยค่ายดาราวิดีโอถ้ามีการ fitting หรือเปิดกล้องถ่ายทำจะมาอัปเดตให้อีกทีส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ